สวัสดีครับวันนี้พบกับเบสเครื่องครัวนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเตานึ่งติ่มซำนะครับ ขนาด 6 ช่องนะครับผม ตัวนี้ body ก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะตั้งอุณหภูมิได้ที่ อุณหภูมิอยู่ที่ 30 ถึง 110 องศานะครับ อันนี้เป็นสัญญาณไฟทำงานนะครับ ไฟตัวสีเขียวนี่จะโชว์อยู่ตลอดเลยนะครับ ถ้าเราตั้งอุณหภูมิใช่ไหมครับ แล้วก็หมุนนะครับ ตัวสีแดงก็เด้งขึ้นมาครับ ถ้าอุณหภูมิถึงนะครับ ไฟสีแดงก็จะตัดนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮีตเตอร์นะครับทำความร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นฮีตเตอร์ทำความร้อนนะครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้ดูระดับน้ำนะครับ อย่าให้น้ำแห้งครับ ถ้าน้ำแห้งฮีตเตอร์จะเสียเลยนะครับ อันนี้เพราะว่าเป็นฮีตเตอร์น้ำครับ ครับดูระดับน้ำ วิธีการนึ่งหรือว่าอะไรก็อยู่ประมาณ นี้ ครับ 6 ช่องนะครับ ก็ใส่ฝาปิดหรือว่าเราจะเอา ซ้อนกันแบบนี้ก็ได้ ครับ <coughs> ตัวนี้กำลังวัตต์ของมันก็อยู่ที่ 4,000 วัตต์นะครับ ก็ใช้ไฟบ้านปกติ 220 โวลต์เนาะ ใช้ไฟบ้านปกติครับ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูหน้าร้านหรือว่า ติดตามทาง ทักมาทาง Facebook หรือว่า Line แอดก็ได้ครับ หรือว่าเบอร์โทร 086-429-8698 นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ